โอเคมามามาของมาส่งของมาส่งมาดูกันไม่ได้เลย นี่ นี่นะ ไม่รู้คืออะไร เอ้ย ของใครวะ แต่ก็มีชื่อตูนี่หว่าเอาไงดีวะ เปิดเลยเนาะ มามาเป็นของที่สั่งหรือเปล่าวะ เออใช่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 เดี๋ยวไปเอามีดอิโต้คู่ใจก่อน นี่ มาเลย มามามา ปืบจับโป๊กแกะดิป่ะแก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 ะไม่ออกแกะไม่ออกก่อนแกะได้แกะได้แกะได้ ดึงมีดออกชิบ ชิบกระดึบกระดึบ ให้มันกระดึบออกมาสะบัดสะบัด โอเค มา ต้องคาบโทรศัพท์ไหมวะเนี่ย ก่อนเดี๋ยวก็ตัดตรงนี้ก่อน เออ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 โอ้ถือมือเดียวยากซะเหลือเกินต้องโจ้เข้าไป ลูดลูด แม่งเอ้ย ทำไมโทรศัพท์วะเนี่ย ก่อนแกะตรงนี้ก่อน จะโป๊ก เดี๋ยวสต็อปไปก่อนนะขอแกะเสร็จแล้วค่อยค่อยมานี่นะ นี่พอแกะแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้เลย ก็หนักอะนะ หนักพอสมควรหนักพอสมควรเลย เออ เอาไงต่อวะ คิดหนักคิดหนักนี่ไง มีด เฉือนเฉือนเฉือนไหมเฉือนเฉือน ลูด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 ดีวะ ต้องเอานิ้วตีนมาจับกล่องไหมวะเนี่ย <laughs> มามามาเริ่มต่อมาเริ่มต่อเลยมา ตอนนี้ก็มาแกะนะไม่ได้เลย นี่ ข้างในคืออะไรวะ โอเคนี่คือสภาพหลังดึงออกมาเสร็จนะก็จะเป็นกล่องสีขาว แล้วก็ดำๆหน่อย เฮียอะไรวะ ดึงออกมาโชว์ อันแรกเลยเปิดกล่องดู ก็สั่งไว้หลายอย่างนะแต่มันไม่ขึ้นเตือนว่ามีไหนมาถึงแล้วเลยไม่รู้ไงว่ามันคือกล่องอะไร แกะดิมาแกะโป๊กโป๊ก มา มาเออ ไม่แกะไม่ได้วะ ของเก๊ นี่สายชาร์จ ของอะไรวะ เห็นไหมสายชาร์จเนี่ย เผื่อไม่เห็นเดี๋ยวสะท้อนแสงนี่ สายชาร์จ อย่างหล่อเท่แล้วนี่เลย ตอนนี้พอพอเดาได้แล้วล่ะเห็นรูปทรงมันพอเดาได้แล้ว ต้องใช่มันต้องใช่อ่ะเออ ก็มาดูสภาพกล่องกันก่อนเลยนะ นี่บอกอย่างดีส่งตรงมาจากจีนแน่นอน นี่ดูดูสภาพกล่องเอาไว้นี่อย่างเท่อะ เดี๋ยวต้องถอนแสงเลยถอนแสงนี่ นี่เป็นไง อย่างเท่คือเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ามันหมุนผิดทางรู้ละรู้ละ เนี่ยเห็นหน้าปุ๊บรู้เลย เดี๋ยวแนะนำสินค้าก่อน มันคืออะไรไม่รู้ แต่ซื้อมานี่ราคาประมาณเอ่อพันหกร้อยเจ็ดร้อยแหละเออ ก็นะ มัน เราก็มาดูสายชาร์จกันจวดดึงมาดึงมา ไม่ใช่สายชาร์จว่ะ นี่นี่ โอ้สายชาร์จ นี่ อันนี้โยนทิ้ง ปาก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายสินค้ากันทีหลังเนาะ นี่ อย่างเท่เลยว่ะ ต้องดึงปะวะ เนี่ยต้องดึงแล้ว ต้องดึงแล้วล่ะ นี่คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ มันคือเชี่ยอะไรนี่ ดูดู ก็จะเป็นการบอกดีนะว่ามันคืออะไร น่าหลอดไฟมั้ง เดี๋ยวค่อยมาแกะทีหลังอันนี้ นะ มาดูเลย เอ่อสายชาร์จ แล้วเครื่องอันนี้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังบอกแล้ว เดี๋ยวออกมาจากกล่องกัน สุดยอด บอกเลย ไม่คิดจะเท่ขนาดนี้ ดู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 นี่ นี่เลยนะ ต้องสะท้อนแสงด้วยนี่ ปึ๊บ ลองมองมาข้างล่างดู นี่ ดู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  เอ่อหกสิบสามโวลต์นะ อย่าไปเล่นนะเด็กๆนะ ปึ๊บ ข้างหลังด้วยดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่ดูแบบนี้ ทรงทรงทรงเลี้ยวๆหน่อยเออ นี่ โอ้โห คือแบบ ว้าว นี่นะ จุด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 อืมอยากรู้ใช่ไหม เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก หาทางก่อน หาทางใช้งานก่อน ใช้ไม่เป็น อืม มันใช้งานยังไง อ๋อ นี่ไงเนี่ยปุ่ม ก็จะมีให้เลือกนะ พี วาย อาร์ แปลว่าอะไรวะ แล้วไอ้เหี้ย เออ เอฟ อาร์ อี คิว คืออะไรวะ นี่ เห็น เห็นก็รู้ใช่ไหม เปิดเพลง เออ เปิดเพลงไงจะอะไรล่ะ ก็เดี๋ยวมันทำไงวะ เดี๋ยวลอง ลองเปิดดูนะ นี่มันจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะ ลองเปิดดู จวด ยังยังยัง มันใช้งานไง มา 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 มาแบบของใหม่มาปุ๊บ เจอปัญหาเลย ใช้ไงวะ มันใช้ไงวะ อืม ก่อนหยิบอันนี้มาดูโชว์มา ก็จะเป็นเอ่อ pull up แปลว่าอะไรวะ <laughs> งง งงหลาย เดี๋ยวแกะออกมาก่อนเลย อืมอืมแกะอะไรยากเย็นขนาดนี้วะ นี่นะ พอแยกชิ้นส่วนมานี่ก็จะเจอกับหลอดไฟนะ กับไอ้เหล็กอะไรสักอย่างอะ คืออะไรวะ <laughs> เฮีย คืออะไรวะ เหมือนจะรู้แล้วล่ะเดี๋ยวลองมาดูข้างล่างดูมันไม่มีแบบคู่มือบอกเลยนะมันใช้ใช้ไง คือแบบ แม่งไม่มีคู่มือไว้ทุกคน ดูดิ โล่งโจ้งเลย ข้างบนอ่ะไม่มีคู่มือเว้ย นี่เราเรามาดูนะเนี่ยเห็นไหม อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว แบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วทุกคน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็จะเป็นแบบบลูทูธนะเข้าใจไหม เนี่ยไหมบลูทูธเนี่ยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แบบสายบลูทูธ โอเค เข้าใจไหมไม่ต้องห่วงไม่ใช่เองคนเดียวที่ไม่เข้าใจ ก่อนอื่นเลยนะ เราเราจะเห็นไอ้แท่งๆเนี่ยไอ้แท่งๆไหนวะนี่ไงนี่ไงไอ้แท่งข้างบนเห็นไหมไอ้แท่งเหล็กข้างบนเนี่ย ใช่ไอ้ไอ้ข้างบน ของเราไม่มี มันน่าจะเป็นไอ้ไอ้ไอ้เหลี่ยมๆตรงนี้นะผมว่าแกะออกมาก่อนแกะแกะแกะ เอาละเอาละเอาละตอนนี้เราก็ได้แท่งเหล็กของเรามาแล้วนะ ปึ๊บทำไงครับเชื่อมต่อ ปากปาก ไม่โดนสักทีอืมนี่ไงนี่ไง หมุนหมุนเชื่อมต้องเชื่อมเชื่อมเข้าด้วยกันหมุนก่อนหมุนหมุนหมุน ทำไมไม่ลงสักทีวะ หมุนไปเรื่อยหมุนไปก่อน จวดนี่ มีเสาไฟฟ้าแล้ว นี่ตูต้องชาร์จแบตก่อนเล่นไหมวะ ส่วนไอ้ไฟนี่เอาไว้ทำอะไรนี่ ฮะ เออเราเรามาดูจากภาพจากข้างบนกันนะ ฝุ่นเยอะชิบหายห้องเราเนี่ย ดีดูนะ เห็นอะไรนี่ไหมครับใช่ครับทุกคนเดาไม่ผิดครับมันคือรั่ว รั่วหรือเปล่าวะ เฮ้ยคนคนคนอะไรนะคนซื้อยังงงอ่ะ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นไอ้แผ่นอะไรสักอย่างอ่ะไอ้คนที่เรียนสายพวกเทคโนเทคนิคจะรู้นะ มันเอามากันเฮียอะไรไม่รู้อะไรนี่ดูดูดูรู้อะไรอ่ะ ดูอะไรวะ <laughs> ตูมให้เรียนสายเทคนิคไม่รู้ แล้วบนก็จะมีสายเลยไม่รู้เชื่อมไปข้างบนเอ่อ เอาละนะ เราหน้ายังใช้ไม่ได้เราต้องชาร์จบงชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวชาร์จแบตเสร็จปุ๊บเรามาดูกันเลยหาที่ชาร์จให้มันคือว่าทุกคนครับ แย่แล้วครับผมเจอปัญหาใหญ่ ดูนี่นะนี่คือที่ชาร์จ นี่คือปลั๊กไฟ ดูดูดู แล้วกูจะชาร์จยังไง โอ้ เชี่ยอะไรมาเนี่ย คิดหนักเลยกู เอาไงวะ มันไม่มีที่ชาร์จที่อื่นเหรอ คือ <coughs> ว่าจะร้องไห้ ซื้อมาพันหกหรือพันเจ็ดวะ ไม่รู้อ่ะ เออ ที่รู้คือแห้งครับ คราวนี้ ของมันก็ดูเท่แบบสุดไปเลยเนาะ จากที่รวมดูแล้ว นี่ก็จะมีหลอดไฟอยู่นะ ก็คลิปหน้าจบไปแค่นี้แหละ เออ เพราะไอ้สายชาร์จเชี่ยนั่นมันไม่ตรงกับปลั๊ก <laughs> เอาเรามาดูกล่องแบบเต็มๆมาเลยดีกว่านะ โอเค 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 มาดูกล่องแบบเต็มๆเลย นี่แปะเข้าไป โอเค ก่อนจะจากกันไปเนี่ย มาดูกล่องแบบเต็มๆเลย ส่วนไอ้หงอนนี่ก็แกะมันทิ้งไป มันไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ แกะแกะลูดลูดลูดหมุนหมุน เรียบร้อย โอเค ไอ้หงอนนี่ปล่อยไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวจะหาทางแก้ปัญหาแล้วกันเนาะ แล้วค่อยมาเจอกันคลิปที่สอง ว่าไอ้กล่องนี้เราได้ใช้หรือเปล่าเนาะ ก่อนอื่นก็มาดูไอ้กล่องนี้กันเลย ก็เป็นลวดลายที่สวยนะ สวยสวยสวยมาก ใช่ สวยสุดๆ ส่งตรงมาจากจีนเนาะ เออ เอาไงดีวะ คือต้องแบบ อืม เดินดูรอบบ้านหาทางแก้ก่อน อืม ก็เสร็จไปแล้วนะ นี่ ก็หาทางแก้ได้แล้วเนาะ นี่เห็นไหม หาทางแก้ได้แล้ว เอิ่ม โดยวิธีแก้ของเราคือการตัดหัวเก่าออก <laughs> ใช่ ตัดออกเลย แล้วก็เอาหัวใหม่มาต่อนะ ก็ได้เป็นแบบนี้ ตัดหัวเก่าเลย แล้วก็หัวใหม่มาต่อ ถึงไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะแบบ อืม แบบมีช่องว่างใหญ่ไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปชาร์จดู ถ้าได้คราวนี้เรามาดูกันว่าเครื่องเฮี้ยนี่มันทำเชี่ยอะไรได้ มา ปึ๊บ มา มาเรียบร้อยวางไว้ตรงนี้ ไอ้กล่องก็โยนทิ้งไป ป้าไปข้างล่าง โอเค ก็เรียบร้อยเนาะ จากนั้นก็ปึ๊บใส่ชาร์จ ยัดตูดเข้าไป อืม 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 เลย อย่าเลย อย่าเลย อืม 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 เรียบร้อยเนาะ ยัดตูดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ เอ่อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว นี่ หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา ใส่ชาร์จ มันก็สั้นซะเหลือเกิน ปึ๊บ นี่วางไว้ตรงนี้ โอ้โห สั้น สั้นเกิน ก็ไม่ได้จะหาทางแก้อะไรหรอก แค่มาเอากล่องเหมือนเดิม วางไว้ แบบนี้มันจะพังไว้กล่องเนี่ย นี่นะ ปึ๊บ วางไว้แบบนี้ นี่ ดูดูดู นี่ พอเป็นแบบนี้มันกระพริบปุ๊บปั๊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 บแบบนี้เลยดูดู เห็นไหมมันจะกระพริบปุ๊บปั๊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 บเลย ถ้าชาร์จเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วว่าเครื่องไอเชี่ยมันทำอะไรได้ นี่นะดูแบบขยายขยายก็จะประมาณนี้เลย เอาล่ะคือโทษทีเมื่อกี้แบบตูโง่เกินไปเออ มันไม่จำเป็นต้องชาร์จไอ้เหี้ย มันไม่จำเป็นต้องชาร์จเลย เองก็แค่ต้องไอ้นะต้องเสียบน่ะต้องเสียบปลั๊กไฟคราวนี้ก็เปิดได้เลย ตูก็ชาร์จต้องนานจนฟ้ามืดแล้วเนี่ย โอ้ เอาล่ะมาเริ่มต่อเลย เอาล่ะตอนนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะนี่สภาพแบบนี้เลย โอเค มาดูกันว่าไอ้หนูนี่มันทำอะไรได้บ้างไหนลองมือแปะๆไปดิ โอ้ยเชี่ย ลองไง เจ็ด โอ้โอ้สะดุ้งสะดุ้ง ทำอะไรได้อีกวะ เอ่อถ้าหากเราเปิดนี้ขึ้นจะเป็นไง โอ้ยัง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  แล้วนี่คืออะไรวะ มันอันตรายว่ะ ปรับเป็นแบบดั้งเดิมเนาะนี่แบบนี้เลย คราวนี้เห็นปุ่มไอ้นี่ไหมเนี่ยมันจะมีโหมดไฟฟ้ากับโหมด music ใช่ไหม ลองปรับให้สุดเลยดู อื้ออื้อเดี๋ยวปรับก่อนอืม ไม่มีแล้วเฮ้ยเฮียลืมแท่ง เอาละตอนนี้ผมก็ได้ไปเอาไอ้กล่องอันนี้กับแท่งมาแล้วเนาะ นี่ ไหนคราวนี้ลองเปิดเป็นโหมดไฟฟ้าใหม่ดู ปึ๊บนี่ไหมพอเปิดโหมดไฟฟ้ามันจะปิ๊บปึ๊บแบบนี้เลย โอ้โอ้โอ้ คนดู เดี๋ยวลองแบบปรับขึ้นดิ เชี่ยเร่งความถี่ แล้วแบบนี้ล่ะ โอ้กูอย่างชอบเลยว่ะ โอ้ เดี๋ยวปิดโหมดก่อน โอ้ เป็นไงทุกคน เชี่ยกลายเป็นดีเจ มามาเริ่มใหม่นะโอเคไหม ดูดู ทีแรกใช่ไหมต้องนี่ปุ่มปุ่มเอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย่อให้ดูนี่นี่ ปุ่มขัดสมาธิอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเปิดไว้ นี่ นี่ถ้าปรับอันนี้ใช่ไหมจะเร่งความเร็วเว้ย แบบเร่งให้สุดเลยอ้า คราวนี้แบบช้าๆหน่อย แล้วตรงนี้จะเร่งเร่งแบบความหนาเว้ยดูหรอ อ้อโอ้อ้า โอ้ยเชี่ยอย่างมันว่ะ เอาละ เล่นสนุกมากพอแล้วมา หนวกหูชิบหายเลย หรือจะเอาสักรอบเนี่ยติดใจละติดใจ นี่เปิดมาเลยใช่ไหมยังไม่มายังไม่มาเพราะเรายังไม่ปรับใช่ไหม ปรับขึ้นมานิดนึงนิดนึง อันนี้ก็ปรับขึ้น แสบหูชิบหายเล่นมานานแล้ว เอาละต่อไปก็เข้าโหมด music กันเลยเนาะมันทำไงวะ เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปหาวิธีดูก่อนนะ นี่ออกตึ๊บ นี่ เรามาอ่านคำแนะนำกันเลยเนาะ ก็ปรับตรงนี้ระวังด้วยไฟฟ้าแรงสูงนะ นะอ่านไม่ออกนะ โอเค อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าอยากเปิดเพลงใช่ไหมต้องเปิดบลูทูธก่อนแล้วมันจะมีคำว่า Tesla Coil สิบ เดี๋ยวลองไปทำดูเนาะเดี๋ยวเริ่มเปิดเพลงกันเลย เปิดนะคอยก่อนคอยก่อน ทำไมยังไม่มาวะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราลองแบบ โอเคปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนหนวกหูชิบหายอ่ะ เอาละเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองใช้หลอดไฟดูเนาะ เอาไหนดีเอาอันขาวๆแล้วกันนะเดี๋ยวหยิบออกมาก่อน เปื้อบขาวๆเลยขาวๆนี่ ปึ๊บมีหลอดไฟแล้วใช่ไหมทำไงต่อไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงอะเนาะแล้วลองเอาหลอดไฟมาจิ้มดู โอ้เฮียโคตรร้อนเลยหลอดไฟอ่ะ เออมันร้อนจัดอ่ะ คือแบบจับได้ไม่ถึงวิปุ๊บรู้สึกร้อนขึ้นมาเลย หรือว่าทำแบบนี้ดู นี่ลองดูดูนี่ทำแบบนี้เลยเอาวางไว้ตรงนี้นะเปิดเพลง เพลงมา เชี่ยมันพังไหมวะ ลืมไปเลยหานี่มันการ์ด ดูดูดูมีรอยบุบแล้วเนี่ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเป็นไง มีรอยบุบแล้วเห็นไหม เป็นไรไหมวะเนี่ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ คือแบบยังรอดอยู่ไปยังรอดอยู่ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเออ มายัง โอเคมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือว่าได้ music มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเปิดเลย อันนี้ฟังชัดสุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะ ก็เริ่มกันเลย เปิด โอ้หนวกหูว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้มันดีคุ้มราคาคุ้มราคา บอกเลยถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้เนาะราคามันพันเจ็ดมั้งรวมค่าส่งด้วยเออ ความจริงมันไม่แพงขนาดนั้นหรอก แต่ที่แพงคือค่าส่งอะมันกินไปครึ่งหนึ่งเลยอะเออ เดี๋ยวขอคำนวณก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าไอ้นี่ตรงนะน่าจะประมาณพันหนึ่งเว้ย ส่วนอีกหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยจากค่าส่ง เป็นไง แพงไหมล่ะ โคตรแพงเลยเหี้ย เอาละจากที่ซื้อมานะขอบอกเลยว่าคุ้ม ไม่สำหรับตัวคุ้มสำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่สำหรับกูคุ้มแน่นอน ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเปิดโหมดสายฟ้าเล่นเพิ่มการจบคลิป อะ ไปแล้วโหมดสายฟ้า บวกอันนี้ ดูดิดู เอาล่ะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ